นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ เอา โอกาสที่ต่อไป ขอพุทธบริษัททั้งหลายจงประกันตั้งใจฟังธรรมะต่อไป วันนี้เป็นวันธรรมสวนะ เป็นวันอันที่ควรพุทธบริษัทเราทั้งหลาย มาศึกษา ธรรมะ ให้มีสติปัญญา ตามกาลตามสมัย ฉะนั้นการ อธิบายธรรมะการพูดธรรมะ พวกเราทั้งหลายก็ เคยได้ยินได้ฟังมานาน การทำกันทุกวันธรรมสวนะ การไหว้พระการสมาทานศีล ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ให้พระกันถือว่า เป็นวิธีการ ให้พระกันเข้าใจ เป็นหลักการเป็นวิธีการ เฉยๆ เป็นต้นว่าการสมาทานศีล อย่างนี้เป็นต้น พระก็ประกาศศีล โยมก็ตั้งใจสมาทานศีล อันนี้ให้เข้าใจอย่าหลง ถ้าพูดตามเนื้อแท้จริงๆนั่นศีลนั่น เป็นของที่เอาให้กันบ่ได้ ญาติเอาแย่งเอาบ่ได้ให้ผู้อื่นบ่เป็น ตามภาษาบ้านนอกเข้า และยินแต่ว่าพระเพิ่นให้ศีลเข้าแล้วพากันไปรับเอาศีล อันนี้เป็นภาษาบ้านนอกเข้าเว้ากันมาแล้วมันค้างแขนอยู่ เป็นเชื้อโรคติดต่อมาตลอดทุกวัน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายเข้าใจจังสั้น ก็นึกว่าสิมาเอาศีลนำพระอยู่สู่วันพระนะ พระสิบ่ให้ดอกศีลก็สิบ่มีเล่าก็สิบ่เคยได้ศีล อันนี้เป็นคำพูดที่ เข้าใจกันมาแต่บรรพบุรุษผลหลงมา ตกลงญาติโยมเราทั้งหลายโดยมากก็ว่างภาระ ว่างภาระโมเสือมันในเจ้าของ คุณบุตรลูกหลานต่อมาก็ตั้งใจมาเอาศีลนำพระ พระก็นึกว่าให้ศีลโยม ไอ้ความเป็นจริงมันบ่เป็นอย่างสั่นเรื่องเป็นจริงมันศีลนี่บ่เป็นของเอาให้ผู้ใด เอาให้กันบ่เป็น นั่น เอาให้ผู้ใดบ่ได้ แต่เมื่อทุกครั้งทุกคราวการสร้างน้ำทำบุญหรือวิธีการต่างๆเฮาก็ เอาหลักนี่มาว่ากันไปซื่อๆหรอก นะความเป็นจริงศีล ศีลมันอยู่กับเจตนาของบุคคล ผู้ละเจตนางดเว้นจาก ทำบาปทั้งกายทั้งวาจาแล้วมันก็เกิดศีลขึ้นมา ถ้าเรารู้จัก สมทานด้วยตนเองก็ได้สมทานกับผู้อื่นก็ได้ เราระลึกได้ด้วยตนเองก็เป็น เราบ่รู้จักให้ผู้อื่นบอกก็ได้ บ่แม่นเรื่องอื่นไกล ฉะนั้นศีลธรรมนี่ เฮาอยากได้เวลาไหนมันก็มีเวลานั่นคือกันกับลม อยู่ในท้องอากาศนี่แหละ เฮาสิไปสูดลมหายใจเข้าไปไหนก็มีลมเข้าไปได้ ความดีความชั่วทั้งหลายคือกัน ความดีสิไปทำอยู่บนไหนก็ได้ทำอยู่มากคนก็ได้น้อยคนก็ได้ทำอยู่ผู้เดียวก็เป็น ความชั่วคือกันทำอยู่หลายคนก็ได้ผู้เดียวก็ได้อยู่ที่ลับก็ได้อยู่ที่แจ้งก็ได้ มันเป็นเรื่องของอย่างนั้น ของที่มันมีอยู่แล้วมันเป็นอยู่แล้ว แต่ว่าศีล มันเป็นธรรมดา มนุษย์เราทั้งหลายควรให้มี คันคนบ่มีศีลมันก็เป็นสัตว์ บ่แม่นซื่อสัตว์เลย สัตว์ที่ละฉานน่ะ สัตว์แนวนี้ คันตกลงมันเป็นสัตว์ มันก็บ่มีบาปมีบุญเนี่ยมันบ่มีความรู้จักอิหยังเลย นั่น คือแมวจังซี่มันตะคุบหนูกินจังซี่มันก็บ่บาป เพราะมันบ่รู้จักบาปมันบ่รู้จักบุญ บ่รู้จักผิด บ่รู้จักถูก พวกนั้นอยู่นอก มนุษย์เป็นสัตว์เดรัจฉาน พระศาสดาว่าสัตว์จำพวกนี้ยกไว้ เป็นไปตามกรรมของสัตว์ทั้งหลายเท่านั้น ผู้ที่รู้จักผิดรู้จักถูกรู้จักบาปรู้จักบุญคือมนุษย์ พระพุทธเจ้าท่านจึงว่างไว้ธรรมะเพื่อมนุษย์ ถ้ามนุษย์เล่าทั้งหลายนี่ เป็นผู้ที่บ่มีศีลบ่มีธรรมมาเกินกับสัตว์ ฉะนั้นมันจึงควรเป็น ควรศึกษา ที่เราเป็นมนุษย์ ให้มีสมบัติคุณมนุษย์ไว้ให้มันเต็มที่ของมัน ธรรมะ อันลึกลับก็คือ ท่านสอนให้มีศีล ขันมีศีลแล้วก็ท่านสอนให้มีธรรมให้รู้จักธรรม ศีลคือข้อห้ามทั้งหลายและขออนุญาตทั้งหลายที่ถูกต้อง เรียกว่าศีล ธรรมะ เรียกว่าธรรมก็คือธรรมชาติทั้งหลาย ให้มนุษย์เราทั้งหลายรู้จักธรรมชาติคือมันเป็นไปตามเรื่องของมันเป็นไปธรรมชาติของมัน ธรรมชาติคือเฮาสิแซงมันบ่ได้ มันเป็นไปตามสภาพของมันเรียกว่าธรรมชาติที่เราเกิดมา แล้วเราก็เห็น ธรรมชาติมันเป็นเอง พูดง่ายๆอย่างสัตว์ ชนิดหนึ่งเกิดขึ้นมา อย่างนกยูงนี่สิละ มันสีมีลายมีสีเขียวสีดำสีแดงสีทุกสิ่งทุกอย่าง อันที่คนเราบริตกแต่งมันเลยนี่ธรรมชาติมันเกิดขึ้นมามันเป็น นี่คือของธรรมชาติ ยกตัวอย่างแค่หน่อยๆมันเป็นอย่างนั้น ธรรมชาติทุกอย่างทั้งหลายเหล่านี้แหละ มันก็เป็นอยู่ในโลกอันนี้ โลกวิสัยอันนี้เป็นอยู่ในโลก อย่างพระพุทธเจ้าของเรามาแสดงธรรมะ ให้พวกเราทั้งหลายรู้จักธรรมชาติ รู้จักธรรมชาตินั่นก็ปล่อยธรรมชาติอันนั้นให้มันเป็นไปตามธรรมชาติอันนั้น อันนี้เป็นเรื่องของวัตถุเรื่องของภายนอก ที่นี่เรื่องเป็นนามธรรม คือจิตใจ ที่ปล่อยตามธรรมชาติได้ก็บ่ได้ เรื่องจิตใจปล่อยตามธรรมชาติบ่ได้ต้องฝึกหัด ต้องฝึกหัด ในที่สุดก็คือจิตใจเนี่ยเป็นครูเป็นอาจารย์ของวาจาหรือของกายทั้งหลายทั้งปวงตัวนี้ต้องฝึกหัด ปล่อยตามธรรมชาติแต่ได้มันเป็นคือสัตว์ นี่ต้องฝึกหัด ให้รู้จักธรรมะ และให้รู้จักธรรมชาติ บ่ให้ปล่อยตามธรรมชาติอันนั้นให้ฝึกธรรมชาติอันนั้นอย่าง จิตใจเราเกิดขึ้นมาเราเกิดขึ้นมาจิตใจคนทุกคนต้องมีโลภ ต้องมีโกรธ ต้องมีหลงก็เป็นธรรมดา คำว่าโลภก็คือความอยากได้ดิ้นรนกระวนกระวาย ธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้น เขาสิปล่อยไปตามเรื่องมันได้ก็บ่ได้ได้นี่ก็ดี เดือดร้อนนี่ล่ะ นี่ เดี๋ยวมาฝึกหัดใส่ธรรมะ มาฝึกหัดใส่ความจริง อย่างความโกรธจังสิมันจะมันจะโกรธจะหายตัวใส่เฮานี่ ขณะมันเป็นมาจะโกรธขึ้นมาจะฆ่าพร้อมตีพร้อมคนละ แต่บ่ให้ปล่อยตามธรรมชาติมันให้เห็นธรรมชาติว่ามันเป็นอย่างนั้น ให้สอนธรรมะให้มัน นี่จึงให้ศึกษาธรรมะ ความหลงทั้งหลายก็คือกันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็หลง สิปล่อยตามภาษาของมันมันก็หลงเลยบ่รู้เรื่อง นั่น ท่านั้นท่านจึงให้รู้จักธรรมชาติ ให้สอนธรรมชาติให้รัดแปลงธรรมชาติและให้รู้เท่าตามธรรมชาติอันนี้ เป็นต้นว่า มนุษย์เกิดขึ้นมาทุกสิ่งทุกอย่าง พร้อมเลยทั้งรูปและนามมันนี่แหละ มันก็เกิดขึ้นเบื้องต้นมันก็แปรไปในท่ามกลาง มันก็สิรับไปในเบื้องปลายที่สุดของมัน อันนี้เป็นธรรมดาหรือธรรมชาติของมัน นี่เขาสิไปเปลี่ยนไปแปลงไปรัดมันจนเกินไปกับอะไรอันนี้ สอนมันถึงข้าวถึงสมัยมันก็ปล่อยไปตามเรื่องของมัน คือมันพ้นบ่ได้แต่มันเหลือวิสัย ธรรมะทั้งหลายที่พระศาสดาต้องการนะเมื่อเรามีชีวิตอยู่นี่แหละ พูดให้ถูกต้องทำให้ถูกต้องนึกคิดให้ถูกต้อง เพื่อหากว่า สอนจิต ของคนทั้งหลายนี่เพื่อบ่ให้ลุ่มหลง ในธรรมชาติอันนั้น ในธรรมชาติอันนั้นในสมมุติอันนั้น ในบัญญัติอันนั้น ธรรมะที่พระศาสดาท่านสอน ท่านสอนให้เห็นโลก เป็นคำสอนที่นอกโลก ในโลก เกิดมาในโลก สอนให้รู้จักอยู่เหนือโลก บ่ให้ถูกโลกบังคับ บ่ให้ถูกโลกบังคับคือกันกับ เพชรนิลจินดาเฮา แม่นสิเอาตมเอาโคลนมันมาหุ้มอยู่ก็สร้างมัน แต่ว่ามันบ่ทำลายสีทำลายแสงของมันบ่ทำลายราคาของมัน ถึงแม้ว่าโคลนมันสิปิดอยู่ก็สร้างมัน แต่ว่าเพชรนิลจินดาที่ถูกโคลนนั่นหุ้มอยู่นั่นบ่เสียแสงบ่เสียสี บ่เสียราคามันเป็นอยู่คือเก่า นี่ มันอยู่คนในอย่าง เพราะฉะนั้นพระศาสดาท่านสอนให้อยู่เหนือโลก คือให้รู้แจ้งโลกให้อยู่เหนือโลก โลกในที่นี้ ท่านบ่ได้หมายถึงเอาดินฟ้าอากาศอันใด ท่านหมายเอาถึงโลกทางจิตใจ วัฏฏะสงสารด้านจิตใจของคน ท่านหมายเอาตัววัฏฏะอันนี้ท่านหมายถึงโลกอันนี้ที่พระศาสดารู้แจ้ง คำว่ารู้แจ้งโลกอันนี้คือท่านรู้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ รู้แจ้งโลกอันนี้ พระพุทธเจ้าจะต้องบินไปเบิดสุบอนบ่ให้มันรู้แจ้งอย่างนั้นบ่ได้เป็นอย่างสั้น คือจุดเดียว ธรรมะทั้งหลายก็คือจุดอันเดียวคือกันกับคนทุกๆคน นี่ผู้หญิงผู้ชาย เฮามาเรียนผู้ชายผู้หนึ่งเรียนผู้หญิงผู้หนึ่งให้รู้เท่านั้นละ รู้คนคนเดียวเท่านั้นละ มันก็รู้คนทั้งจักรวาล คือมันบ่ได้แปลกกันนี่ยัง นี่ หรือมาเรียนรู้ความร้อน ความร้อน มารู้จุดเดียวคือความร้อนมันเป็นอย่างนี้ มันจะเกิดมาจากไสกระสางมันคืออาการมันร้อนมันเป็นอย่างนี้ มารู้จุดอันเดียวคือความร้อนอันนี้ ความร้อนอยู่วันไหนในจักรวาลนี้มันก็คือกันอย่างนี้ ท่านรู้จุดเดียวก็คือท่านรู้รอบโลก หรือเรามารู้ความเย็น ความเย็นชนิดใดก็สร้างอาการเย็นมันเป็นอย่างนี้ ถ้าไปพบความเย็นอยู่บนเดียวเท่านั้นเป็นต้น ก็คือการท่านพบรอบล้านรอบโลกไอ้ความเย็นต่างๆมันก็คือกัน เรื่องมันเป็นอย่างนี้ พระศาสนาสอนจุดเดียว ให้โลกอยู่ในโลก ท่านจึงรู้แจ้งโลกสภาวะโลก คือกันก็รู้แจ้งมนุษย์ อย่างนี้แหละมนุษย์เป็นอย่างไรผู้ชายอย่างไรผู้หญิงเป็นอย่างไร ความเป็นอยู่ของสัตว์โลกนี่เป็นอย่างไร ท่านรู้จักอย่างนั้น รู้ในจุดเดียวท่านก็รู้หมดทุกจุด นี่ชั้นใดที่นี่ ธรรมะนี่คือการพระศาสนาสอนให้เพื่อมีความพ้นทุกข์ ความพ้นทุกข์นั้น เหตุอย่างไรเนาะ ความพ้นทุกข์นั้นคือให้มาศึกษาความรู้สึกในจิตใจของเจ้าของ อันเดียว เท่านั้นละมันเปลี่ยนบ่ได้ ถ้ามันเปลี่ยนได้มันก็พ้นทุกข์ เปลี่ยนอันเดียวเปลี่ยนความรู้สึก เปลี่ยนความรู้สึก นั่น ให้มามีความรู้สึกไหม มามีความเข้าใจไหม นั่น ถ้ามีความเข้าใจไหม มีความรู้สึกไหม มันก็พ้นจากความรู้สึกอันเก่า ตัวธรรมะแท้ๆคือพระศาสดาท่านสอน ท่านบ่ได้สอนไปไกลท่านสอนตน สอนตนสอนอัตตาอันมิใช่ตนกับสอนตน